เต้ยจรินทร์พรอดใจไม่ไหวเคลื่อนไหวแล้วหลังเพิ่งรู้ข่าวเพื่อนในแก๊งแมทภีรนีย์เลิกไฮโซสงกรานต์เรียกได้ว่าหายสงสัยกันสักทีสำหรับสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมายืนยันเลิกสงกรานต์แล้ว โดยแมทบอกว่าเลิกแล้วค่ะ คือเราได้ถอยออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ที่ไปออกรายการแฉ แล้วบอกว่ายังไม่เลิก เพราะมันมี detail อะไรหลายอย่าง ทั้งปู่และครอบครัวพี่สงกรานต์ที่คอยออกมาปกป้องเรา ในส่วนของสาเหตุที่เลิกกันนั้น มันเป็น detail เล็กๆ หลายๆอย่างที่เราพยายามปรับกันแล้ว แต่ไม่ได้ทั้งคุณปู่และครอบครัวพี่สงกรานต์ก็คอยให้กำลังใจ คอยเชียร์ อยากให้ลองดูอีกสักตั้ง แต่มันไม่ได้ ตอนนี้ก็คือเลิกกันแล้ว ในส่วนของร้านไอศครีม ก็คือจัดแจงมอบอำนาจให้คนอื่นมาดูแล้ว เพราะถ้าเราจะ move on จะไปนั่งหน้าสลอนแบบนั้นทำไม ส่วนเรื่องที่พี่พกยืนยันชัดเจน เราเป็นแค่พี่น้องกันค่ะล่าสุดเต้ยจรินทร์พรก็ได้เปิดใจ เพิ่งรู้ข่าวแมทภีรนีย์เพื่อนสนิทแก๊งเฟอร์บี้เลิกสงกรานต์ผ่านนายเอนเตอร์เทน เผยว่าก็ตามที่เขาพูดเลยเมื่อวานค่ะ ตามนั้นเลยไม่ใช่แค่พวกพี่ หนูก็ติดตามค่ะ เอาจริงๆนะ ได้ยินจากปากของแมท ก็คือจากปากเมื่อวานนี้พร้อมทุกคนเลยเพราะเต้ยทำงานแล้วก็ไปอยู่คนเดียว ก่อนหน้านี้ก็มีช่วงที่เขาไม่สบาย เราก็มีให้กำลังใจนิดหน่อย ว่าขอให้หายเร็วๆนะ แต่ด้วยความที่เราโตๆกันแล้ว ก็ไม่ได้อยากที่จะไปถามเรื่องส่วนตัวมาก เราก็มี space ระหว่างกันด้วยความที่แบบไม่ได้เจอกันด้วย ก่อนหน้านี้งานช่อง แมทก็ไปต่างประเทศ ก็เลยไม่ได้อัปเดตกัน เต้ยคิดว่าทุกคนน่าจะคุยส่วนตัวมากกว่า เพราะในกลุ่มมันเงียบมานานแล้วค่ะ แต่เราก็มีส่งไปให้กำลังใจเขาค่ะ ก็ดีใจค่ะ ที่เห็นเขามีความสุขยิ้มแย้ม ก็ขอให้ได้เจอความรักที่ดีค่ะ